สวัสดีครับ วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับรถ วีโก้ เป็น วีโก้แคปนะครับ เราเสริมแหนบ สิบหก มิลเข้าไปนะฮะข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่ง ตันกว่าๆนะครับ รถคันนี้นะฮะเขาจะเอาไปบรรทุกน้ำหนักประมาณ หนึ่ง ตันกว่าๆโดยที่ไม่อยากให้หน้าลอยเยอะนะครับ เราก็ทำการเสริมแหนบ สิบหก มิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ มิลน่าจะแข็งกระด้างมากกว่านี้ ก็เลยตัดสินใจเลือก สิบหก มิลดีกว่าครับ เพื่อให้มันดีกว่าระดับเดิมปกติแล้วของเดิมเขาก็บรรทุกได้นะฮะหนึ่งตัน แต่ว่า เจ้าของรถไม่อยากให้หน้าลอยเยอะนะฮะ มันขับยากก็เลยเสริมแหนบ สิบหก มิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ อืม นี่ครับ ใช้แหนบของสามิตรนะฮะ ตากระทิงนี่แหละฮะ เสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ลูกยางหัวท้ายนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราเจาะใหม่นะครับ เจาะรูตรงคัสซีแล้วก็ยึดน็อตให้ดี สายรัดเบรกมือนะครับ โอเคเนาะ ใส่โช้คเดิมได้ครับนะฮะ เพราะว่าเสริมแหนบน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ลูกยางรองแหนบหัวท้ายเลยนะครับ เพื่อให้รับน้ำหนักได้เร็วขึ้น แล้วก็เพื่อให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างไม่กระทบกันเสียงดังด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เราเสริมแหนบแบบนี้เราไม่ได้เอาเข็มขัดรัดเขาออกนะครับ ตุ่มตัวนี้มันมีอยู่ ถ้าเราไม่ใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไป เวลาที่แหนบชุดบนชุดล่าง มันจะมานั่งกันนั้น ไอตัวตุ่มตัวนี้นะครับ ตุ่มหมุดตัวนี้มันจะมาถูกตัวนี้ก่อนนะครับ มาถูกไม้กระดานเราก่อน ดังนั้น ถ้าเราไม่ได้เอาตัวนี้ออกเราก็ควรที่จะต้องใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปนะครับ แล้ววิธีการเสริมแหนบนะฮะ เราก็เสริมเป็นแผ่นล่างไปเลยครับ ถ้าเราเสริมอยู่แผ่นบนนะครับ เราจะใส่ลูกยางรองแหนบไม่ได้นะครับ เพราะว่าแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างมันจะชิดกัน ให้ดูครับ แล้วเราก็ตั้งแหนบให้ตรงทั้งสองข้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัว รัดแหนบเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้แหนบเขานั้นไม่บิดนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าสวย เอาแบบว่าบรรทุกตันกว่าๆบรรทุกได้สบายๆนะครับ เสริมแหนบไปแค่ข้างละแผ่นเท่านั้นเอง นี่ครับ เสริมแหนบเข้าไป ใช้แหนบสามมิตรนะฮะ ก็เดี๋ยวน็อตที่ยาวตัดออกนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่า แอด ไลน์มาได้เลย เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ เบอร์นี้มีไลน์นะฮะ ก็โทรจองล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเราทำรถได้แค่สองคันเอง <laughs> จะเป็นรถส่วนตัว นะฮะ หรือว่าจะเป็นรถบรรทุกนะครับ อยากจะนำรถของท่านนั้นเอาไปบรรทุกนะฮะ ก็ควรที่จะต้องเสริมแหนบด้วยเนาะ นะครับ เสริมแหนบ เวลาบรรทุกแล้วน่าจะไม่ลอย ถ้ารถเดิมๆของเขาเนี่ยเวลาบรรทุกได้ตันหนึ่งเนี่ยโอ้หน้าเขาลอยเยอะมากนะครับ ดังนั้นถ้าเราเสริมแหนบแล้วเนี่ย ถ้าบรรทุกของหนึ่งตันหน้าเขาจะไม่ลอยเยอะนะฮะ แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ก็จะขับง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็ควรที่จะต้องเสริมแหนบด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่เหล็กรัดแหนบลงไปตรงนี้นะครับ รัดแหนบไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบบิดด้วยนะครับ คันนี้ก็ใช้โช้คเดิมนะครับใช้ของเดิม สแลกก็เป็นสแลกเดิมครับเพราะว่าสแลกเขายาวพอนะฮะ โอเคเนาะให้เพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับอู่ของเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับรับเสริมแหนบนะครับแล้วก็รับวางเพลาลอยด้วยให้กับรถบรรทุกนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองสมรรถนะของรถของเราเวลาเราเสริมแหนบไปแล้วเราสามารถที่จะ test ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันได้เรามีเครื่อง test ครับ นะฮะสามารถ test ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันได้ว่ารถของเพื่อนๆนั้นบรรทุกน้ำหนักได้ตามที่ท่านต้องการไหมนะครับ สำหรับรถส่วนตัว หรือว่ารถบรรทุก อยากจะเสริมแหนบอยากจะจัดทรงรถก็มาที่เราได้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะ เสริมแผ่นเดียวเสริมสองแผ่นจะบรรทุกมากจะบรรทุกน้อยนะครับโทรมาปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับเราได้นะครับโทรมาปรึกษาได้เลย เรายินดีพร้อมให้คำปรึกษาครับ พิกัดอู่ของเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าอู่ปริชาติเพลาลอยนั้นเขาอยู่ตรงไหนนะครับ search ในแผนที่ได้เลยนะครับ search คำว่าอู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับตัวหนังสือขึ้นอยู่ในคลิปเลยครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน รอชมคันต่อไปนะครับสวัสดีครับ